เลยได้คิดว่า เห็นว่าผ้าขาวเนี่ยที่ขาวบริสุทธิ์ พอถูกต้องตัวของเรามือของเรานานๆเข้ามันยังเป็นสีมอๆนะ ตัวเราเนี่ยมันช่างไม่สะอาดจริงๆเลยเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง เป็นทุกข์เป็นอนัตตาคิดอย่างนี้ พอใจเริ่มคลายความยึดมั่นถือมั่นตรงนี้ไปได้ใจก็เริ่มเป็นสมาธิตั้งมั่นมากขึ้นมากขึ้นดิ่งลงไปเนี่ย เจริญวิปัสสนากรรมฐานจนสุดท้ายเนี่ย หมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ตรงนั้นเอง บรรลุพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่คือแตกฉานหมดเลย ทั้ง แตกฉานในอรรถแตกฉานในธรรมแตกฉานในนิรุตคือเรื่องภาษา ในปฏิภาณการแสดงธรรมทุกเรื่องในพรั่งพร้อมหมดทุกอย่างเลยเนี่ย แล้วสุดท้ายได้รับยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นผู้ที่เป็นเลิศนะ เป็นอัจฉริยะเนี่ยทางด้านมโนมยิทธิมีฤทธิ์ทางใจมาก นี่เป็นอย่างนี้ เหตุที่จุลปันถก คาถาบาทเดียวท่อง4 เดือนจำไม่ได้ เป็นเพราะว่า พบในอดีตเป็นพระภิกษุเหมือนกัน แล้วฉลาดมาก เห็นเพื่อนพระภิกษุรูปหนึ่งเนี่ยพยายามจะร่ำเรียน พุทธวจนะแล้วก็จำไม่ค่อยจะได้ปัญญาทึบเลยไปหัวเราะเยาะเขาว่าไม่ฉลาดโง่ วิบากกรรมนั้นน่ะทำให้เกิดมาชาตินี้โง่ คาถาบาทเดียว4 เดือนจำไม่ได้ แต่พอตั้งใจทุ่มปฏิบัติธรรมตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์แนะนำ จนแทงตลอด ทำลายกิเลสทั้งปวงลงไปได้ปั๊บเนี่ย วิบากกรรมนั้นมันหมดไป จึงกลายเป็นพระอรหันต์ที่พรั่งพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณสี่ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วก็เป็นเลิศทางด้านมโนมยิทธิ เพราะฉะนั้นพวกเรา เห็นใครเขาด้อยกว่าเราด้านไหน ห้ามดูถูกเขาเด็ดขาด ห้ามดูหมิ่นเขาเด็ดขาด วิบากกรรมจะเกิดนะ จริงๆเกิดเนี่ยเกิดตั้งแต่เริ่มคิดแล้ว คิดดูถูกเขาเนี่ยวิบากกรรมเกิดแล้วยิ่งพูดยิ่งเกิด เกิดทั้งชาตินี้เกิดต่อไปทั้งชาติหน้า เพราะพอเราเองดูหมิ่นเขาปั๊บเนี่ย ภาพของเขานั่นเองจะปรากฏขึ้นในใจของเราเองยิ่งดูหมิ่นมากยิ่งตอกย้ำแล้วสิ่งนั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นมาเป็นผังของเราเองในใจเลยเนี่ย เห็นอย่าทำนะในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นความฉลาด หรือว่าเป็นเรื่องการพูดเห็นใครพูดติดอ่างก็อย่าไปดูถูกดูหมิ่นเขาเห็นใครเขาทำอะไรได้ดีไม่เท่าเราเนี่ยอย่าดูหมิ่นดูถูกเขาเด็ดขาดเลยเนี่ย วางใจเรานิ่งๆเฉยๆว่าเราเองก็มีข้อบกพร่องเยอะแยะที่ต้องฝึกตัวเองให้มากขึ้นต่อไป ให้มองดูแต่เพียงว่าใครเขามีอะไรดีแล้วชื่นชมอนุโมทนาเขา น้อมนำมาเป็นต้นแบบปั๊มไว้ในใจของเราเองเราจะได้ฝึกตัวเองรอบด้านให้ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น อย่างนี้แล้วก็เราถึงจะเป็นที่รวมของความดีที่รวมของความสามารถ ประหนึ่งมหาสมุทรเป็นที่รวมของน้ำแต่ถ้าเกิดไปดูแล้วหมิ่นคนนั้นว่าคนนี้เขาสู้เราไม่ได้อย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บหัวเราะเยาะเขานะอะไรไม่ดีไม่ดีจะมารวมที่ตัวเราหมดเลยเราแย่เลยเนี่ย เห็นอย่าดูหมิ่นใครเด็ดขาด ในช่วงตอนสุดท้ายนี้ มีอีกอันหนึ่งคืออ้าวเมื่อมีการกล่าวถึงเรื่องเกี่ยวกับว่าสมองนี่เยอะๆก็ต้องมาขยายต่อสักนิดหนึ่งว่าแล้วสมองกับใจทำงานเป็นอย่างไร จำได้ว่าในรายการทันโลกทันธรรมเคยพูดไปบ้างแล้วอยู่นะแต่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะ ไม่ได้ฟังตอนนั้นถือว่ามาสรุปความย่อๆกันอีกทีก็แล้วกัน ว่าจริงๆสมองเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือของใจ ใจเป็นตัวควบคุมและใช้งานสมอง ใช้คำว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวสมองเป็นส่วนหนึ่งของกายก็เป็นบ่าวไปด้วย จะเปรียบเนี่ย สมองก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ ใจก็คือ user สมองเป็นเครื่องมือใจเป็นผู้ใช้ผู้สั่งงานผู้กำกับดูแลทุกอย่าง แต่สมองเป็นเครื่องมือที่ปรับตัวเองได้ใช้ทำอะไรบ่อยๆก็จะพยายามปรับตัวเองให้มีประสิทธิภาพในการทำงานนั้นให้ดีขึ้น เห็นเราเองพอตั้งใจฝึกตัวเองจริงจังๆแล้วสมองก็จะปรับตัวเองอย่างที่บอกมีไขมันมาหุ้มอยู่นะ มีชวานเซลล์มาหุ้มไขมันทำให้ทำงานได้คล่องแคล่วรวดเร็วขึ้นหลังจากทำต่อเนื่องไป3สัปดาห์22วันเหล่านี้เป็นต้น ก็เป็นอย่างนั้น แต่หลักจริงๆจะอยู่ที่ใจ ของสมองผลจะเกิดขึ้นในชาตินี้ แล้วส่งผลต่อเนื่องถึงใจ แต่เมื่อเราเองตั้งใจฝึกใจไปจริงจังๆดีๆแล้วเนี่ย ผลจากสมองที่เนื่องถึงใจโยงใยกันแล้วเนี่ย มันจะติดอยู่ในใจเราเองไปข้ามภพข้ามชาติได้ความทรงจำที่อยู่ในใจเนี่ยข้ามภพข้ามชาติได้เป็นล้านชาติอสงไขยชาติก็ยังเก็บกันอยู่ได้อยู่ในใจของเราตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและละเอียดอ่อนมาก พอรู้อย่างนี้แล้วเนี่ยเราอย่ากังวลว่าเอ๊ะ แล้วประสิทธิภาพของสมองหรือของใจเราเองที่เกิดมาแล้วอย่างนี้เนี่ย จะเป็นตัวจำกัดการฝึกตัวเองของเราไหม มันก็มีส่วน แต่ว่าแค่ศักยภาพ ของสมองและใจเราเองที่มีอยู่นี่นะถ้าเราตั้งใจฝึกตัวเองให้ใช้มันได้ เต็มประสิทธิภาพเนี่ยเต็มศักยภาพของมันนะ แค่นี้นี่ก็เหลือเฟือแล้ว ที่จะทำให้เราเองประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็เป็นอัจฉริยะในด้านต่างๆตามที่เราเองมุ่งหวัง เหลือเฟือ เพราะฉะนั้นก่อนจะไปกังวลว่าสงสัยมันคงแก้ไม่ได้ชาตินี้เอาไว้ชาติหน้าก็แล้วกันนะอย่าไปคิดอย่างนั้น ใช้สิ่งที่เกิดมาติดตัวตอนนี้เนี่ยให้เต็มศักยภาพของมันเถอะ ตอนนี้เรายังใช้แค่ไม่ถึง 10% นั่นเอง จะทำได้ก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้น 1 2 3เนี่ย มีความมุ่งมั่นปรารถนาอย่างนั้นจริงๆตั้งใจฝึกตัวเองทุ่มจริงๆเลยฉาบฉาบฉวยๆ ไม่เอาทำอะไรแล้วทุ่มใจจดอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าแค่21วัน22วันนะแต่ว่ากันเป็นปีว่าเป็น5ปี10ปีเอาจริงเอาจังเนี่ยไม่เก่งให้มันรู้ไป แล้วไม่ดูเบาไม่ดูหมิ่นใครเลย มองแต่คนที่เขาดี มีจุดเด่นที่ควรศึกษาแล้วเอามาเป็นต้นแบบในใจ อย่างนี้แล้วก็เราจะเป็นอัจฉริยะไม่ใช่แค่ด้านเดียวแต่จะเป็นอัจฉริยะรอบด้านทีเดียวเจริญพร
กับ